ชีวกโกมารภัจจ์ ผู้อยู่เบื้องหลังโรคอันตราย 5 ประการ ห้ามบวช ผู้เขียนโดย ปฏิรดา บวรศักดิ์ ศิลปวัฒนธรรม หมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับ คือผู้ที่มีความสามารถด้านการแพทย์สมัยพุทธกาล นอกจากความรู้ทางการแพทย์ที่สั่งสม จนได้รับตำแหน่งเป็นแพทย์ประจำพระเจ้าพิมพิสาร และก็หมอประจำของพระพุทธเจ้า หมอชีวกโกมารภัจจ์ ยังอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนา โดยหนึ่งในหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับหมอชีวกโกมารภัจจ์ ที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ โรค กระลาก โรคหม่องคร่อวงเล็บ โรคหลอดลมพอง และโรคลมบ้าหมู หมอชีวกโกมารภัจจ์ เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ครับ ก่อนเฉลย ขอเกริ่นถึงประวัติของหมอชีวกโกมารภัจจ์เสียก่อนนะครับ ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ชีวกุมารเป็นบุตรของ นางสาวดี หรือหญิงงามเมืองประจำนครราชคฤห์ ที่มีค่าตัวถึงคืนละ100กหาปณะ เชี่ยวชาญและก็เก่งกาจด้านการฟ้อนรำขับร้อง รวมไปถึงบรรเลงเครื่องดนตรีครับ ทว่าวันหนึ่ง นางสาวดีเกิดตั้งครรภ์ขึ้น พอคลอดออกมา และทราบว่าเป็นบุตรชาย ไม่ต้องการที่จะเลี้ยงดู เพราะบุตรชายคนนั้น ไม่มีประโยชน์อันใดต่ออาชีพของนาง ก่อนจะสั่งให้หญิงและก็คนใช้เอาเด็กไปทิ้งไว้ที่กองขยะครับ โชคยังดีเป็นของเด็กชาย เมื่อพระอภัยราชกุมารผ่านมาพบเข้า จึงทรงสั่งให้คนไปดูทารก ระหว่างนั้นทรงร้องถามว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ คนที่ไปดูแล้วก็ทูลว่ายังมีชีวิตอยู่ เป็นที่มาของคำว่า นามว่าชีวก ซึ่งแปลว่า ชีวิตหรือมีชีวิตอยู่ พระอภัยราชกุมาร ทรงเลี้ยงดูชีวกกุมาร ในฐานะพระราชโอรสบุตรบุญธรรม ด้วยความรักใคร่เอ็นดู ก่อนจะประทานชื่อเพิ่มเติมว่า โกมารภัจจ์ หมายถึง ผู้พระราชทานพระราชกุมารเลี้ยง จนกลายมาเป็น ชีวกโกมารภัจจ์ครับ อย่างไรก็ตามหลักฐานที่ปรากฏในหนังสือบาลีสันสกฤตชื่อคัมภีร์มูลสารวาสาติวาส วินทยาวัต กลับอธิบายประวัติศาสตร์ของหมอชีวกโกมารภัจแตกต่างออกไป โดยกล่าวว่าชีวกกุมารเป็นบุตรหญิงของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่พระเจ้าพิมพิสารลักลอบมีเพศสัมพันธ์ลับๆในเวลาที่สามีของนางออกไปทำงานต่างเมือง เมื่อตั้งครรภ์นางจึงรีบกราบทูลให้พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบทันที พระองค์ได้พระราชทานแหวนให้หนึ่งวง และทรงสัญญากับหญิงคนนั้น คลอดแล้วให้วางทารกไว้บริเวณพระราชวัง ขณะพระเจ้าพิมพิสารประทับอยู่กับพระอภัยราชกุมาร ข้าราชบริพารได้กราบทูลว่า พบตะกร้าหน้าประตูพระราชวัง เมื่อเจ้าชายทรงได้ยินเรื่องตะกร้า จึงกราบทูลพระราชทานว่า สิ่งที่อยู่ในตะกร้านั้นควรมอบให้แก่หม่อมฉัน พอทราบว่าภายในเป็นเด็กทารก ก็พระราชราชาก็ตรัสถามว่าทารกนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ก่อนจะทรงทราบว่า ยังมีชีวิตอยู่ครับ เมื่อพระองค์ทรงเห็นแหวนที่เคยมอบให้กับหญิงสาวชาวบ้านคนนั้น ทำให้ทรงทราบโดยในว่า ทารกคือใคร จึงพระราชทานทารกให้กับพระอภัยราชกุมาร ต่อมาพระเจ้าได้ให้พระนามว่าชีวกกุมารกิตตะ เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารเคยตรัสถามว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่ และได้รับการเลี้ยงดูจากพระอภัยราชกุมาร แม้ไม่ทราบว่าชาติกำเนิดที่แท้จริงเป็นอย่างไร แต่ต่อมาชีวกโกมารภัจได้เติบโตเป็นหมอผู้มีชื่อเสียง จากการรักษาชาวบ้านให้หายจากโรคภัย ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ความเก่งกาจของหมอชีวกโกมารภัจระบือไกลไปทั่วเมือง ได้ถวายการรักษาพระเจ้าพิมพิสาร และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแพทย์ประจำราชสำนัก ก่อนจะกลายเป็นแพทย์ประจำพระพุทธเจ้า และถวายตัวให้กับพระพุทธศาสนา รวมถึงช่วยรักษาพระสงฆ์ที่เจ็บป่วยด้วยครับ วันหนึ่ง แคว้นมคธเกิดโรคระบาด ผู้คนมากมายต้องล้มป่วยด้วย5โรคได้แก่ โรคเรื้อน โรคฝี โรคกลาก โรคหม่องคร่อ และโรคลมบ้าหมู ทุกคนต่างหวังพึ่งพิงหมอชีวกโกมารภัจ แต่หมอเองก็มีคนป่วยที่ต้องรักษาดูแลอยู่ล้นมือ ทำให้ต้องปฏิเสธชาวบ้านเหล่านั้นไป แม้ว่าชาวบ้านจะยอมจ่ายเงินหรือทรัพย์สินจำนวนมาก หรือยอมเป็นทาสเพื่อการรักษาก็ตาม ด้วยความกลัวตาย ชาวบ้านที่เป็นชายจึงบวชเป็นพระภิกษุ เนื่องจากทราบว่าชีวิตของพระสงฆ์นั้นเต็มไปด้วยความสบาย ทั้งหมอชีวกโกมารภัจจ์ยังรักษาพระสงฆ์ที่เจ็บป่วยให้หายป่วยอย่างดี และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาด หมอชีวกโกมารภัจจ์รักษาพวกเขา แม้หายจากโรคร้าย ร่างกายจะกลับมาแข็งแรง ชาวบ้านก็ลาสิกขากันทันที แม้หมอชีวกโกมารภัจจ์จะสงสัย แต่ก็ไม่ได้ถามถึงสาเหตุการลาสิกขา จนวันหนึ่ง ได้เอ่ยปากถามชาวบ้านที่เคยมาบวชพระ และได้คำตอบว่า เหตุผลที่เข้ามาบวชในร่มกาสาวพัสตร์ก็เพราะต้องการที่จะให้หมอโกมารภัจจ์รักษาให้หายเท่านั้นเอง ไม่ได้บวชประสงค์ใดๆทั้งสิ้น เมื่อรู้เหตุผลที่แท้จริง หมอผู้มีฝีมือในสมัยพระพุทธกาลท่านนี้ จึงได้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบ ดังปรากฏในบทความ บทบาทของหมอชีวกโกมารภัจจ์ต่อพระพุทธศาสนา ของมหาฉัตรชัย สุชัตตชโย หัวหน้าภาควิชาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชวิทยาลัยว่า หมอชีวกได้ฟังดังนั้นกล่าวตำหนิไปต่างๆ แล้วนำความไปกราบทูลพระพุทธองค์ ถึงผลกระทบของการที่มีคนเข้ามาบวชในลักษณะดังกล่าว จึงทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่หมู่พระสงฆ์เป็นอย่างมาก นำพาความเดือดร้อนวุ่นวายมาให้ในภายหลัง ฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนแก้ จึงกราบทูลพระพุทธองค์ ขอให้มีพระบัญญัติห้ามมิให้บวชคนที่เป็นโรคติดต่อ ประกอบไปด้วยโรคที่มีคนในแคว้นมคธเป็นกันอยู่ในลักษณะ 5 ชนิดคือ โรคเรื้อน โรคฝี โรคกลาก โรคไข้หมองคร่อ โรคลมบ้าหมู ซึ่งเน้นหนักไปทางโรคผิวหนัง สามารถที่จะติดต่อกันได้ ที่มีสามารถติดต่อกันได้ ก็แต่ผิวที่ไม่น่าดู เป็นที่รังเกียจ ดังนั้นจึงไม่ควรบวชให้ นี่มันจะเป็นสาเหตุว่าทำไมมีการระบุเรื่องโรคอันตราย 5 ประการที่รับรู้กันในปัจจุบันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ